สวัสดีค่ะ แป้ง checkraka ค่ะ ในวันนี้ checkraka จะขอพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการพฤกษาวิลล์ แปดสิบ ท่าข้าม - พระราม 2 ซึ่งโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการทาวน์โฮม สอง ชั้น มีทำเลอยู่ที่แถบพระราม สอง นี่เองค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูการเดินทางมาที่โครงการกันก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในโครงการกันแล้วนะคะ แบบบ้านของที่นี่จะสร้างแบบ Oriental Style หรือแบบไทยประยุกต์นั่นเองค่ะ จะสังเกตได้จากตัวกันศาสตร์นะคะ จะสร้างออกมาเป็นแบบไทยประยุกต์ แล้วก็มีเสาค้ำยันอย่างที่ท่านเห็นในรูปนี้เลยค่ะ ตัวแบบทาวน์โฮมภายในโครงการจะมีอยู่ สอง แบบนะคะ คือแบบไทย wooden หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร จอดรถได้ หนึ่ง คัน และแบบไทย silk หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร เหมือนกันค่ะ แต่จอดรถได้ สอง คันค่ะ สำหรับแบบทาวน์โฮมที่เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในวันนี้มีชื่อว่าไทยซิลนะคะ ทาวน์โฮมแบบนี้มีเนื้อที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ ส่วนทางเข้าด้านหน้าบ้านนะคะ จะมีประตูบานเลื่อนเดี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เป็นอลูมิเนียมสีขาวนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันเดินชนให้ด้วยค่ะ ส่วนตัวชานพักหรือว่าเฉลียงหน้าบ้านนะคะ จะเป็นกระเบื้องแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ แล้วก็ลานจอดรถหน้าบ้านจะลาดซีเมนต์ยาวไปจนถึงหน้าประตูเลยนะคะ เข้ามาในบ้านกันแล้วนะคะ พื้นที่ที่แป้งนั่งอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ของห้องรับแขกนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะเห็นพื้นที่ห้องรับแขกส่วนแรกเลย พื้นที่ตรงนี้ค่ะ สามารถวางชุดรับแขกขนาดกลาง หรือว่าชุดรับแขกขนาดตัว L ก็ได้นะคะ วางชุดรับแขกไว้ตรงนี้ไม่ขวางทางเข้าออกค่ะ และยังมีช่องแสงขนาดใหญ่นะคะ ช่วยให้แสงเข้ามาในพื้นที่รับแขกได้อย่างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับวางทีวี หรือว่าเราจะ built-in เป็นตู้วางของชั้นวางของก็ได้ค่ะ ข้างๆชั้นวางทีวีนะคะ จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ เปิดออกไปเก็บของได้สบายเลยค่ะ ความสูงจากพื้นถึงเพดานสูงมากถึง สองจุดแปด เมตรเลยนะคะ สูงเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อจากส่วนรับแขกที่ผ่านมานั่นเอง แต่ถ้าหากใครอยากจะกั้นบ้านให้เป็นสัดส่วนมากขึ้น ก็สามารถทำ partition กั้นด้านหลังนี้ได้เลยค่ะ ก็จะทำให้พื้นที่ทั้งสองส่วนเป็นสัดส่วนแยกกันมากขึ้นค่ะ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะอาหารขนาด สี่ถึงหก ที่ได้นะคะ โดยที่ไม่แออัดเลย และพื้นที่ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นบ้านหลังมุมก็จะมีหน้าต่างรับแสงมาให้ด้วยค่ะ ด้านหลังของโต๊ะรับประทานอาหารจะเป็นประตูบานเลื่อน สามารถเปิดออกไปที่ลานซักล้างหลังบ้านได้ค่ะ ถัดมาคือห้องครัวนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าบ้านของที่นี่นะคะ จะเป็นบ้านเปล่า ไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ไม่ได้ built-in อะไรมาให้นะคะ แต่ว่าภายในห้องครัวจะตกแต่งเคาน์เตอร์มาให้ เป็นเคาน์เตอร์เข้ามุมแบบนี้ แล้วก็ มีชั้นวางแบบนี้มาให้ด้วย แต่ตัวบ้านเปล่าจริงๆเลยคือจะเป็นพื้นที่โล่งๆ แล้วก็ทำท่อมาให้ค่ะ สำหรับห้องน้ำชั้นล่าง ทางเข้าจะอยู่ตรงครัวนี้เองค่ะ ภายในห้องน้ำจะให้สุขภัณฑ์มาครบเลยนะคะ ทั้งอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ฝักบัว สำหรับบ้านที่ขายให้ลูกค้าจริงๆนะคะ ตัวบ้านเปล่าค่ะ ห้องน้ำจะให้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จบที่ชั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมชั้นสองกันเลยนะคะ บันไดทางขึ้นชั้นสอง ตัวพื้นบันไดจะเป็นบันไดไม้ยางพาราประสาน มีชานพักให้สองจุด เป็นชานพักแบบสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนตัวบันไดเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ข้อดีของมันคือมันจะมีความคงทนแข็งแรงค่ะ เวลาเดินจะไม่มีเสียงค่ะ เรามาอยู่ที่ชั้นสองกันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่โถงชั้นบนจะมีพื้นที่สำหรับวางที่นั่งเล็กๆ หรือจะใช้วางตู้วางของด้านหลังก็ได้นะคะ จะไม่เกะกะเลย พื้นชั้นบนเป็นพื้นลามิเนตหนา แปด มิลนะคะ ส่วนความสูงจากพื้นถึงเพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ ตัวโคมไฟตรงนี้ถ้าเรานำโคมไฟน่ารักน่ารักมาตกแต่งก็จะได้สไตล์ไปอีกแบบนึงค่ะ สำหรับห้องนอนห้องแรกที่เราจะพาทุกท่านมาชมในวันนี้ คือห้องนอน Master Bedroom นะคะ ห้องนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถวางเตียง King Size วางแล้วก็ยังไม่ทำให้ห้องคับแคบนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านข้างเตียงตรงนี้นะคะ ถ้าหากท่านไหนที่มีลูกเล็ก จะเอาเตียงนอนเด็ก หรือว่าจะเอาที่นอนเด็กเข้ามาวาง ก็ยังไม่ทำให้ห้องคับแคบจนเกินไปค่ะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นพื้นที่ที่คุณผู้หญิงชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือพื้นที่ walk-in closet นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าห้องนี้มีความกว้างมาก สามารถกั้น partition เพื่อทำเป็น walk-in closet ได้เลยนะคะ แต่ห้องของที่นี่บ้านของที่นี่จะไม่ได้กั้น partition มาให้ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์มาให้นะคะ ถ้าเรากั้น partition ขึ้นมาเองนะคะ ตัว walk-in closet ตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ จาก Walk-in Closet เราสามารถเดินเข้ามาภายในห้องน้ำได้เลยนะคะ ตัวห้องน้ำบ้านที่ให้ลูกค้าจริงๆ จะมี shower box แบบนี้มาให้ มีอ่างล้างหน้าของ Palazzo มีกระจกให้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของห้องน้ำห้องนี้คือเป็น multifunctional ค่ะ เพราะว่าตัวห้องน้ำจะให้ฉากกั้นบานเลื่อนตัวนี้มาให้ สามารถเข้าห้องน้ำทีเดียวได้สองคนนะคะ คือถ้าปิดฉากกั้นบานเลื่อนตรงนี้ ก็จะสามารถใช้โถสุขภัณฑ์ และอีกคนนึงก็สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนภายในห้องน้ำมีกระจกนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย จะเป็นกระจกเพื่อที่จะให้รับแสงเข้ามาภายในห้องน้ำ แล้วก็ช่วยให้ห้องน้ำไม่อับชื้นด้วยค่ะ ห้องน้ำของที่นี่จะวางตัวอยู่ตรงกลางบ้านพอดีนะคะ นอกจากว่าจะเข้าได้จากทาง Master Bedroom แล้ว ห้องน้ำยังสามารถเข้าได้จากโถงด้านนอกอีกด้วยค่ะ ห้องนอนที่อยู่ติดกับห้องน้ำก็คือห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดรองลงมาจาก Master Bedroom แต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัว สามารถใช้ห้องน้ำแชร์กันกับห้องที่ผ่านมาได้เลย ความกว้างภายในห้องสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า แล้วก็วางโต๊ะอ่านหนังสือได้นะคะ ภายในห้องจะมีหน้าต่างให้สองบาน จะเป็นด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง แต่ว่าสำหรับหน้าต่างด้านข้างนั้นจะมีให้เฉพาะบ้านหลังมุมนะคะ เพราะว่าบ้านแปลงกลางจะไม่มีให้ค่ะ มาที่ห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ จะเป็นห้องที่มีขนาดเล็กที่สุดเลย อาจจะทำเป็นห้องนอนของคุณลูกๆ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ เป็นห้องทำงาน หรือว่าเป็นห้องอ่านหนังสือก็ได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทาวน์โฮมที่เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะคะ ถ้าหากใครที่สนใจทาวน์โฮมสไตล์ไทยประยุกต์นะคะ และยังมีฟังก์ชันครบถ้วนแบบนี้ เชิญมาชมได้ที่โครงการพฤกษาวิลล์ แปดสิบ ท่าข้ามพระราม สอง เซลล์แกลเลอรี่ที่นี่เปิดทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้แป้งและเช็คราคาขอลาไปก่อน พบกันใหม่โครงการหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นอนก่อนนะคะ